สำหรับการไปแข่งขันในครั้งนี้ครับรายการ PUBG Mobile World Invitational 2023 นะครับเราก็ คว้าแชมป์กลับมานะครับผมสามารถที่จะไปรักษาแชมป์ เป็นการป้องกันแชมป์ได้นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ซึ่งก็คือเป็นรายการที่ถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่ในช่วง นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นการรวมแชมป์ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ผมมา ฝ่าฟันนะครับ เพื่อแย่งชิงที่1นะครับผมแล้วก็น้องๆก็ทำออกมาได้ดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมซ้อมแล้วก็ร่วมตั้งใจกันมานะครับ จนสามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จได้ครับผมก็จริงๆแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเน้นเรื่องของตัวทีมเวิร์คครับผมเพราะว่าถ้าเราสามารถวางเป้าหมายแล้วก็จุดประสงค์เดียวกัน หรือว่า passion เดียวกันได้ว่าโอเค เราต้องการที่จะมาแข่งในรายการนี้เพื่อที่จะทำอะไร พอทุกอย่างมันเป็นไปใน way เดียวกันหรือว่าทางเดียวกันนะครับ มันก็จะสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมในแต่ละวันครับผมก็ทำให้มันเป็นสม่ำเสมออยู่แล้วครับ ครับก็เดี๋ยวในเดือนประมาณเดือนกันยาครับก็จะมีการแข่งขันในนามของตัวแทนทีมชาติไทยนะครับ ในการแข่งขันเอเชียนเกมนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ ผมก็ ถามว่าเตรียมตัวยังไงก็อาจจะต้องจัดการเวลาดีๆหน่อยครับ เพราะว่ายังมีหน้าที่ของตัวสโมสรด้วย แล้วก็ตัวของทีมชาติด้วยครับ ก็จากเต็มที่ครับอย่างน้อยก็คือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ได้รับใช้ชาติด้วยครับผม สำหรับ PUBG ในเวอร์ชันเอเชียนเกมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมไปเลยนะครับผมซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนมานะครับให้เป็นรูปแบบของกีฬามากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการลดความรุนแรงนะครับผมทำให้เป็นการเหมือนกับยิงเป้าขับรถนะครับ ทุกอย่างต้องใช้สมาธิแล้วก็สติอย่างมากเลยครับผมก็ ต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กด้วยในส่วนหนึ่งครับผมซึ่งก็น้องๆที่ผ่านมาก็ทำได้ดีครับแต่หลังจากนี้มีเวลาก็จะเตรียมตัวซ้อมอย่างเต็มที่แน่นอนครับผม